สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Funny
ฟินแน่จ้า ยังไง
ค่ะก็ที่เห็นนะคะว่าวันนี้พวกเรามีป๊อปคอร์นกันใช่ไหม วันนี้พวกเราจะมาทำ react ดูคลิปตลกกันค่ะ
นี่แต่ว่าถ้าเราดูอย่างเดียวมันก็ไม่ challenge ใช่ไหมล่ะเราดูคลิปตลกแต่กติกาวันนี้ก็คือเราห้ามขำถ้าเกิดว่าเราขำเมื่อไหร่เราจะโดนทำโทษ ของทำโทษมีอะไรบ้างคะ
ของทำโทษนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 5 อย่างค่ะ อย่างแรกนะคะได้แก่ น้ำเปล่าเบาๆเบาๆอย่างที่สองนะคะก็คือมะขามเปียก
ดู soft ๆดูเบาๆ โอเค มะขามเปียก มันจะยังไงเปรี้ยวเหรอ
น่าจะ
ไม่รู้อ่ะ
ขอไม่โดนดีกว่านะคะ อันนี้อย่างที่สามค่ะ
อันนี้วาซาบิ
วาซาบิแบบ
แรงมากอันเนี้ย
เขียวมากเพิ่งเคยเห็นที่แบบเขียวแล้วก็ดมดม
เนี่ยแล้ววันระเหยเข้าตาแล้วคือแบบมันแรงจริง
แค่นี้ก็คือแสบแล้วค่ะอย่างที่สี่คืออะไรคะ
จริง อันนี้คือน้ำพริกแมงดาแบบหนืดๆข้นๆเลยค่ะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นขนมโกอันเนี้ยดู soft นะแต่เราว่ามันแบบติดคอมาก
เราว่ามันแบบ
มันขำไม่ออก
ไปต่อไม่ได้ มาค่ะเราจะมาเริ่มกันที่คลิปแรก
มาค่ะ
อันนี้คือทีมงานนะคะ คัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่
ตลกแค่ไหน
ลองดู
นี่นะครับ จะเป็นหน้าตาสบู่ หอมมากนะครับ หอมมากนะครับ
ก้มหน้าทำหน้าก้มหน้า
หอมมาก
ชิว
โอเค จะบอกว่า ไม่จะบอกว่ากติกาคือเราไหลโยกได้ แต่ว่าแบบถ้าเราขำกากออกมาแบบไม่ไหวแล้วอ่ะนั่นคือผิดแต่เมื่อกี้คือถือว่าเอ้ยเรา complete นะทั้งคู่
บอกเลยว่ามันชิลมาก
จริง
คือมียากกว่านี้ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวค่ะ จริงค่ะ
มีไหมคะ
เดี๋ยวรอดูเลยค่ะ
จะมาเริ่มกันค่ะ
คลิปที่สอง
หายแล้วครับ
อาการป่วยใช่ไหมคะคุณหมอ
คนที่คุณคุยอยู่อะ <laughs> หายไปไหนนะ <laughs> ไม่น่าจะกลับมาแล้วมั้ง <laughs>
อันนี้เศร้าเนาะ
ที่สามนะคะทุกคน
อย่าหมดกำลังใจ
เรามาดูกันค่ะ
ฝากข้อคิดคำคมด้วยฮะยามเหนื่อยยามท้อยามสิ้นหวังยามหมดกำลังใจเปลี่ยนยามใหม่แต่ครับเปลี่ยนยามใหม่แต่ครับ
เราคิดว่ามีหนึ่ง
ไปนะจะอยู่แต่บ้านไม่ออกไปนอกบ้าน นี่คุณอาย
คนท้อไม่แท้
และท้อแท้
มาจากเมืองจีน
ได้อยู่
ได้
ยังไม่ถึง ยัง
ทำไมเรา
อยู่
พวกเราใจแข็งกันมากนะบอกเลย
จริง ไม่ขำมั่วซั่ว คลิปที่4ค่ะ
มาค่ะ
น้อยมากแล้วนะคุณวิชาเรียนนี้ที่จะยังมีอยู่ในทุกวันนี้นะคะ
คุณเคยท่องไหมครับคุณมาติกา
ดิฉันว่าดิฉันเคยนะแต่ดิฉันจำไม่ได้แล้วคุณ
ก่อนไหนฮะ
โอ้ยมันก็นานแล้วนะคุณ
มันก็นานแล้วแม่คุณ
A few moments later.
มันก็นานแล้วนะ
มาสู่คลิปที่ 5 นะคะทุกคน
ไปจ้ะ
ไม่ไหวก็ไม่ไหวบอกนะไม่ไหวก็บอกนะ เราได้ตัวคนทำโทษแล้วค่ะทุกคน ซึ่งมินจะเป็นคนจับฉลากให้เอเชียเองค่ะว่าเอเชียจะโดนอะไร
ขอน้ำเปล่า
ได้เลยเพื่อนๆถือไว้
ต้องจับ
คือแบบอันนี้ก็ดวงล้วนๆเลยนะ
ไอ้น้ำเปล่า กูรอดแล้วหนึ่งรอดแล้วหนึ่งน้ำเปล่าอันนี้คือกินลงไปหรือว่าอะไร
อันนี้นะคะถ้าเป็นน้ำเปล่ามันจะ basic เกินไปไงเราก็เลยให้เอเชียอมค้างไว้แล้วดูคลิปต่อไปพร้อมกันค่ะต่อไปนะคะ
อะไรเอ่ยสมองเป็นเด็กแต่ตัวเป็นผู้ใหญ่เห็นเด็กๆเล่นกันก็อยากจะเล่นกับเขาบ้าง เปิดมาเป็นนางเงือกตรงๆอย่างนี้เลย
ไม่ไหวแล้ว
ทั้งหมด12แบบ น้องมาบอกขโมยเป็นหางบิดได้ด้วย ส่วนของในไข่มุกเราก็ยังไม่เข้าใจว่าเอามาทำอะไร ก็ทิ้งไว้ แล้วมาแกะกล่องที่สองกันต่อเลยระหว่างที่แกะอยู่นั้นก็เหมือนจะฉลาดขึ้นมาได้ว่าของเล่นในไข่มุกเอามาทำอะไร มันทำแบบนี้ ส่วนสีชมพูก็คือเป็นไส้ให้น้อง โอเคเรามาแกะกันต่อเลยและสิ่งที่ได้มานั้น กูไม่วางเลย <laughs> แล้วก็ค้นพบว่าหางมันหมุนด้วยแบบนี้ เลอะโต๊ะหมดแล้ว เราจะให้ซอฟีดได้ว่ายก่อน ไป โอเคนางเงือกมันว่ายน้ำแบบนี้เหรอ
บทลงโทษมา
มึงกูเส้นตื้นอ่ะมึงไม่แบบไอ้นี่ให้กูนิดนึงเหรอ
บอกเลยว่าเรื่องการขำนี่คือชิลมาก
มึงไม่ลดหลั่นให้กูสักหน่อยแกแบบเมื่อกี้ล้างปาก
เพื่อรักนะคะก็เมื่อกี้ล้างปากไงน้ำเปล่าล้างปากอันนี้ของจริง <laughs> อันนี้ของจริงค่ะทุกคน โอ้ยขนมโก
ชิ้นที่หนึ่งตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อไป
ขอป้อนชิ้นสุดท้ายไหนๆเราก็เป็นเพื่อนรักกันโอ้
โอ้
เขียวไปนิดนึงเขียวให้มันแบบเล็กๆก่อน
มันไม่นุ่มนะเว้ย มันไม่นุ่มมันแข็งอ่ะ
กินเข้ามา
มึงกดกู
เนี่ย รสดี เพื่อนขอให้ไหมคะทีมงาน ให้นะคะให้ เราจะไปกันที่คลิปต่อไปนะคะทุกคน
เอาละค่ะ
พวกเราใจแข็งกันมากนะบอกเลย
จริง
มา
ไม่ขำมั่วซั่ว
และแล้วนะคะมันก็ถึงเวลาที่พวกเราสองคนโดนลงโทษพร้อมกันแล้ว
หาบอกหาแล้วหาแล้ว
ขายก็ได้หรือกินน้ำไปไหมกินน้ำ คุยมั้ย ไปพร้อมกันนะคะ
อันนี้คือต้องให้มินนี่
อันนี้ให้เอเชียนะคะ โอ้ยอะไรอะทำไมมึงโชคดีซ้ำซ้อนขนาดนี้
จริงเหรอ
ได้อะไรอ่ะ น้ำเปล่า
จริงเหรอ
กูต้องได้อะไร
มะขามเปียก
มะขามปลี
ขอไม่โดนดีกว่านะคะ
เดี๋ยวเราป้อนเรารู้ว่าเพื่อนชอบ เพื่อนต้องเงียนหน้าขึ้น
อุ้ย อุ้ย
เพื่อนมันเข้มข้นเลย
มันเข้าคอนะ ปัดหน่อยปัดหน่อยเดี๋ยวเลอะปัดหน่อยเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ
อ่ะปัดปากปัดปาก หนึ่งซ้ำ
เป็นไง มันเป็นยังไงอ่ะ
กินน้ำก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าจะกินแค่มะขามเปียกอย่างเดียว
ทำได้นะทำได้นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ วันนี้เราก็เป็นผู้ชนะแล้ว เราสามารถเลือกได้ไหมคะ ถ้าเกิดเป็นผู้ชนะอันสุดท้าย
ใช่หรอทำไมอ่ะ
ทีมงานก็ได้ถ้าถามทีมงานทีมงานบอกว่าได้
ทำไมมันจะยังไง
เพราะว่าเราเหลือของอยู่อันนึงไงที่ยังไม่มีใครโดนทำโทษ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ มึงอ่ะ
ก็อยากให้พ็อปที่ทีมงานอุตส่าห์เตรียมมาด้วยความเหนื่อยยากลำบากนะคะได้ใช้ทุกอัน เสียดายของ เพราะฉะนั้นสิ่งสุดท้ายของการทำโทษวันนี้ค่ะ น้ำพริกแมงดา
ขอข้าวสวยด้วยนะคะทีมงาน
กินกับป๊อปคอร์นปะละ
ต้องกลืนปะหรือไม่ต้อง
อยากให้กลืนหรืออยากให้อม
อ่ะคุณไม่น่าถาม
ต้อง เครื่องบินเข้าปาก
อร่อย
อร่อย เห็นไหม อีกคำไหม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนก็ไปสรรหาคลิปตลกๆเนาะมาทำเป็นกิจกรรมช่วงอยู่บ้านนะคะ ให้การอยู่บ้านเนี่ยมันไม่น่าเบื่อยิ่งขึ้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจจะไปทำตามช่วงอยู่บ้านก็ได้เลยนะคะ เป็นกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆที่สนุกแน่นอน
จะไม่เบื่อกันด้วยเนาะและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ
ใช่
อยากจะให้พวกเราไปสนุกสนุกซนๆที่ไหน อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ หรือว่าจะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกิ้ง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 พวกเราได้เลยนะคะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา Funny ฟินแน่นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ
บ๊ายบาย ถึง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 